โอเคก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านอีกหนึ่งครั้งที่สวัสดีกาสวัสดีครับอยู่ผมนายเปรย์อยู่เกมที่มีชื่อว่า My Time at Sandrock หนึ่งครั้งทุกคนวันนี้เรากลับมาพร้อมกับจุดเดิมที่เราจะต้องไปหาอุปกรณ์ อาชี้เส้นอะไรอย่างไอ้เส้นศูนย์ศูนย์แล้วเขาน่ะเออให้ครบนะผมซึ่งถ้าเกิด part นี้มาดูสคริปต์สคริปต์จาก part ที่แล้วเนี่ยไปดู live stream ย้อนหลังนะครับเพราะว่าหลายๆวันที่ผ่านมานั้นอยู่ใน live stream ทั้งหมดเลยนะครับผมเออก็แบบเอา live stream มาคั่นบ้างจะได้แบบมีโอกาสได้คุยกับคนอื่นบ้างเนาะอะไรเงี้ยส่วนใครที่เกิดแบบว่าไม่ทัน live stream จริงๆก็อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมาวันนี้เริ่มกันอีกวันหนึ่งเอ้ามีอันโหวันเลยเหรอทำอะไรอะเราอะ ทั้งเราเรียนรู้การเพาะปลูกกับแซกอยู่ละถึงแม้จะทั้งเหนื่อยทั้งลำบากแต่ไม่ร่างกายเต็มด้วยปุ๋ยแต่ว่าฉันชอบมากเลยนะ
Hello.
หืม ให้พรวดนางชอบเหรอ อยากให้จังเลยแต่ทำแต่ว่าถ้าเกิดให้ไปเราไม่มีใช้ว่ะ เราให้ ให้อะไรได้บ้างอะแท่งทองแดงได้ไหมเผื่อว่าเขาเอาไอ้นี่ว่าให้ซีดี หนึ่ง ไม่ค่อยชอบอะ
See ya.
แต่นั้นเรารู้อย่างหนึ่งแล้วว่านางอยากได้พลั่วหนมทำพลั่วให้ดูดิ ทำไงวะพลั่วเนี่ย พลั่วอเนกประสงค์นี่เหรออ๋อใช้หินลับมีด จริงๆก็ทำไม่ยากนะ จะเปย์สาวทีต้องมีอะไรหน่อยว่าไว้ปิ้นฮะ เองจะเปย์สาวนี่เองก็ต้อง อืม โอเคแต่ก่อนเปย์สาวเปย์ตัวเองก่อนตอนนี้เรียกเลยว่าแห้งกรอบมากนะครับ จดหมายจากแซกนะผม ภายใต้การช่วยเหลือของคุณกับมี่อันเรือกระจกแห่งเมืองชาชีฟื้นฟูกลับมาเรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วฉันเตรียมจะพูดเรื่องนี้กับพ่อปลูกกับคุณด้วยนะเพราะปลูกเททรายจะต้องใช้กล่องเครื่องมือก่อนฉันได้แปลจดหมายไปกับคุณแล้วสามารถทำมาโต๊ะงานคุณได้เลยเสร็จแล้วก็มาหาฉันที่เรือกระจกนะ เป็นชุดเพาะปลูกชั้นต้นนะผมรับครับ จากเออร์แรนนะผมเป็นจดหมายนะผมโจรสลัดโจไอโจรสลัดแล้วโจรทรายอาละวาดและเมืองชาชีอีกครั้งนะผมก็โลแกนเหมือนเดิมนะครับน้องเออร์มองโลกรถไฟที่มาใช้มาไกลถึงที่นี่เสียงหวีดจากจากลายังไม่ดังขึ้นน้ำแข็งซีบัคทรอนที่ส่งไปยังเมืองทันละลายมือที่ฉันเขียนข้อความนี้ยังไม่ทันแห้งเลยหน้าต่างสถานีเด็กที่เลิกเรียนคุณป้าร้านนวดที่กำลังนวดข้าวปั้นใช่แล้วฉันอยู่ในเมืองชาชีหลีกหนีจากความ อะไรวะเนี่ย พอแค่นี้พอนะเก็บสะสมไปแล้วกันนะครับมันสวยดี กองจดหมายจากกองอาจดหมายจากกองรักษาการ ตอนที่คุณสามารถเผยแพร่คำสั่งที่รับมอบหมายให้เราในกองรักษาการได้นะผมกองรักษาการล้วนเป็นมืออาชีพพวกเขาสามารถไปที่วัตถุต่างๆเพื่อรวบรวมอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆและส่งให้คุณได้ช่วยเจ้าของเวิร์กช็อปเป็นประสบปัญหาในการวิ่งไปรอบๆและประหยัดเวลามากขึ้นหากคุณรู้สึกเช่นนั้นแล้วก็โปรดอย่าลังเลที่มากองทหารรักษาการเพื่อออกคำสั่งกับเรา จ้างไว้ง่ายงานจ้าง หมดจ้าง จดหมายศูนย์วิจัยเทคโนโลยีนะผมการวิจัยเตาพลเรือนสำเร็จแล้วนะครับเรียบร้อยครับเตาพลเรือนมาแล้วได้เวลาอัพเตาสักที หลังจากที่ผมดองมานานอ้าวเฮ้ยแกน แกนเลย เฮ้ยกล่องเพาะปลูกขั้นต้นใช้อะไรวะใช้ของธรรมดาเสร็จเลยอะ <laughs> เสร็จอย่างไวเอาแกนเตาพลังแกนเหรอเฮ้ย อันนี้ปะวะชิบหายแล้วการุนหมด โอเคในเมื่อการุนหมดอย่างนี้แล้วก็เราไปหาการุนกันนะผมการุนก็ หาจากหินแข็ง ก้อนนี้ได้แล้วมั้งก้อนเดียวพอ เฮ้ยตัวอะไรวะ ได้ละการุณ เดี๋ยวค่อยหาใหม่นะครับผมเอาตอนนี้เอาเท่าที่มีไปก่อน เน้นรีบเน้นรีบจะได้อัปเกรดโต๊ะไม่ใช่ไม่ใช่จะได้อัปเกรดอันนี้อีกที เอาทำแกนเตาก่อนลูก สไลด์หาล่างๆหน่อย แกนเตา ฮึบเรียบร้อยได้แกนเตาแล้วครับ อัปเกรดครับ หมับก็ให้เตาพลเรือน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 เตาพลเรือนสามารถทำอะไรได้บ้างแท่งเหล็กหล่อนะผมใช้แกรไฟกับแร่เหล็กอ้าวชิปหายแล้วเราหาจากไหนวะน่ะ หาไงก่อน คืออัปเกรดเสร็จแล้วอะเข้าใจแต่หายังไงต่อ แย่ละ เก็บเก็บของไปก่อนนะครับตอนแรกซีอิ๊วของ กางเกงผู้เชี่ยวชาญ กางเกงนี้ดีกว่า ถ้าใส่ก็เอ้ยดูดีขึ้น ใส่แล้วดูแบบ ดูใช้ได้นะครับดูใช้ได้ก็คือดูดีแหละ อันนี้หนังสือโลกเก่าพิพิธภัณฑ์ เอ้า ไม่ต้องหาหรอกเหรออ้าว ไม่ต้องหาก็ไม่บอก โตยเรานึกว่าต้องหามาตลอดนี่เสร็จแล้วไปส่งได้เลย แล้ว quest ที่เราค้างไว้ล่ะ เอช พี สีเขียวสร้างแถบถือข้อมือ quest ที่เราค้างไว้มันค้างไว้เยอะเลยนะผมท่านเดี๋ยวเราวิ่งไปดู quest ทางซ้ายกันแล้วก็ดูว่าจะรับ quest อะไรนะผมเดี๋ยวนะวันนี้มันมีอุ้ยตกใจเสร็จตกใจเสร็จทุกรอบเลยละเข้าเนี่ย อีกหนึ่งวันนะครับจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นที่ลานนะครับอย่าลืมแวะมาดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเรา ซื้อ มีตังค์เท่าไหร่พันเก้า ดาบโล่ทองแดง ซื้อหินลับมีด สองอัน อันเดียวพอเดียวพอ ซื้อว่าทำไมไม่บอกหรอกปล่อยให้งง ปะ ไปหาชีเหิงนะผมแล้วก็มอบเครื่องวัดเส้นศูนย์สูตรให้เขาซะ แหมถ้าเกิดจะบอกใช้ของเก่าได้ก็จบแล้วตอนแรกไม่รู้ใช้ของเก่าได้ไงก็เลยแบบเออยึกยักว่าแบบเอ๊ะไม่ออกสักที เอาไปเลยชีเหิง ใช่แล้วนี่แหละฉันอยากได้
Finally, this is it.
ช่วงมิติทั้งหกสิบแปด
sixty-eight degree latitude range.
การควบคุมแกนที่แม่นยำเป็นพิเศษแ ม่นยำถึงเจ็ดอาร์ควินาทีเลยแหละ
Ultra-fine axis controls.
ฟังเสียงมอเตอร์ที่มีอีก
It's got to be accurate at least to seven arc.
ครั้ง เหมือนเสียงแมวครางเลย ล่ะ
This equatorial.
เครื่องวัดเส้นศูนย์สูตรดังกล่าวเนี่ยต้องถูกปรับให้เข้ากับกล้องโทรทัศน์ของดาราศาสตร์ขนาดใหญ่ก่อนนะ ก็คือฉันคิดว่าที่ซากปรักหักพังทางใต้ของเมืองแซนร็อกอ่ะเคยมีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบินอวกาศ อยู่
There must have been some old world observatories under the sand. Anyhow, I implore you,
ฉันขอให้ คุณช่วยหากล้องโทรทัศน์ที่พอดีกับเครื่องวัดเส้นศูนย์สูตรรอบ
find a telescope and restore it for science.
นี้ เสร็จแล้วก็ติดตั้งนำประกอบใหม่อีกครั้ง หนึ่ง
Lately, I've been looking into finding a better oxidizer for my hypergolic.
หากคุณหามาได้แล้วก็คุณ สามารถใช้มันไม่ใช่ไม่อยู่ได้บางที ปีละครั้งที่วัน
That's right.
เกิดของคุณจะเป็นยัง
You have no idea what that is.
ไงอะไรเงี้ย
If data from the Civil Corps surveys are reliable,
เราพูดถึงรายละเอียดที่ หลังแล้วกันนะ อืม
I think there might be some telescope. Are the Civil Corps letting us use those nowadays?
ต้องไปคุยกับกองรักษาการก่อนว่าเราสามารถไปติดตั้งเครื่องได้ไหมอ๋อเดี๋ยวเขาจะคุยให้
On it.
ก็ไม่ยาก เครื่องจักรพลเรือนใช้กี่อันนะสิบหกเครื่องคัดเครื่องคัดกรองหินโบราณ โต๊ะทำอาหารขั้นต้น เครื่องปั่น เครื่องตีขึ้นรูป เครื่องแปร เครื่องแปร เครื่องประดับ เครื่องขัดเกลา เครื่องจักรช่วยคุณได้รับการปรับแต่งคุณภาพ เอ้ย น่าสนใจว่ะ แต่เอาอันนี้ก่อน เครื่องจักรพลเรือน เรือน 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 เร่งความเร็วไม่ได้
So long.
เหมือนเดิม รอไปอีกสี่วัน จริงๆไปหาแผ่นซีดีก็ได้แหละ แต่มันแบบหายากอะเนาะ เออ เก็บไปอัปเกรดอื่นก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดมีเยอะค่อยเอามาเติมทีหลัง ถ้าเกิดเรามีน้อยก็ไม่ต้องให้ แค่นี้เอง ง่ายๆ โอเค ไปที่บิซิต้า ซาบิซิต้าอันตราย ก็คือเอาไปติดของให้ใช่ไหม ความปรารถนาของมีอัน อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือปรารถนาก็คือปรารถนานี่แหละ ถ้างั้น งั้นเดี๋ยวเราแวะไปหาเรือกระจกก่อนนะครับ แวะ เดี๋ยว ไม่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  ถ้าแวะไปเรือกระจกมันไกล เดี๋ยวค่อยนั่งรถไป เดี๋ยวเราแวะไปกลางเมืองก่อน ไปรับ quest ก่อน เพราะว่าเรา พอเห็น quest ทำยากเราก็เลยข้าม quest มาหลายวันเลยนะผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ เราอย่าหาทำแบบนั้น เราจะต้องรับ quest แม้ว่า quest จะยากถึงเพียงไหน เราก็ต้องดูให้ได้ว่า quest เรารับมันเนี่ยทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องไปรับ quest ที่กากกว่านะครับ เนี่ย อันเนี้ย quest อย่างเงี้ยต้องทำเลือกทองแดงเปลือกยางเงี้ย อันไหนเยอะ อันนี้ให้พีเยอะกว่า ให้ตังค์น้อยกว่า เปลือกยางเดี๋ยวสามอันเอง รับ quest นี้แล้วกันนะผม ออเดอร์ความทรงจำครับ มันเป็น quest เหมือน quest กิจกรรมอ่ะเขาเรียกอะไร quest เมืองอ่ะ quest พิเศษอ่ะครับ ที่เขาบอกอยู่ว่า อ่า ช่วงวันสิ้นสิ้นเดือนหลังมันจะมีกิจกรรมทุกอย่าง เออ ก็ตามนั้น รับ quest นี้มาแล้วไปส่ง เอ๊ะ ทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้วะ ถ้างั้นขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราแวะไป ต้องแวะไหม แวะไปเอาเปลือกยางก่อนก็ได้ ส่งทีเดียวให้จบๆวันไปนะครับ เปลือกยาง ไม่มี หรือมีวะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนมีเปลือกยางอยู่ เปลือกยาง นี่ไง เปลือกยาง กดไงนะ จัดระเบียบ กดอะไรนะ เดี๋ยวนะ เปิดเมนูฟังก์ชัน แยก สามอัน เก็บ สวย แล้วก็ทำของให้มิอัน นี่อันอยากได้มาก พวกทองแดงเดี๋ยวผสมอันนี้เหรอ ครับครับ มา อยากได้อะไรเนี่ย มา เอามาให้แล้ว
Howdy.
อยากได้จริงเปล่า
So many commissions.
อืม ไม่พูดเดี๋ยวผสมทองแดงยุ่งยากซะจริง ในมือมีเหลือบ้างไหม มีครับ แต่กดให้ไม่ได้
Take it easy.
ให้ยังไงอะ
Hey there. See ya.
ต้องให้พรุ่งนี้ ให้พรุ่งนี้โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ หรือว่ากดรูปหมีได้วะ
Hello.
ออก เอาไม่ใช่
See ya.
หมีไม่ใช่รูปกดออก โอเค เดี๋ยวค่อยเอามาให้ทีหลังพรุ่งนี้แล้วกัน เฮ้ยเดินถือปลาวะล่าสุด <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปเดินไปมันไกลนะครับเรานั่งรถไป นี่เรียกรถมารับ ไปนี่เลย สิบห้าบาทแลกกับการไม่ต้องวิ่งเอง ไปแล้วครับบอม อารมณ์เหมือนหน้าตุ๊กๆอ่ะคล้ายๆกัน มาถึงแล้วมาเรียนรู้การใช้การปลูกพืชกันดีกว่าว่าปลูกพืชที่นี่จะดีแค่ไหนปลูกพืช <laughs> ออกเสียงโคตรแปลกพืชพืชพืช มาแล้วลุงแซก
Hey, the hydrogel is working great.
วันดีขอบคุณ นะที่ซ่อมแซมกระจกให้เอาเตียว สีสิงเอ็ม
Like I said,
ถ้าหากไม่ ได้คุณช่วยแล้วก็บางทีเราเกรงว่า
in a way,
เจอปัญหาวิกฤตวิกฤตอาหาร
I guess you could say things are growing again.
แน่นอน สิ่งต่างๆดีขึ้นนะผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสวีคอปเรื่องอะไร
First off, it ain't easy.
การระระวัง
Before you can plant anything, you gotta understand a little concept we around here call the straw grid.
อะไรเงี้ย การว่าปลูก พืชในทะเลทรายไม่ง่าย นะ ดินทราย ที่นี่ไม่เสถียรและขาดสาร อาหารอย่างรุนแรงเลยดัง นั้นเป็นเรื่องยากที่จะหว่านเมล็ดโดยตรงเหมือน
I won't bore you with the details, but basically the soil around here ain't good enough to put.
กับที่อื่นเพราะงั้นเราต้องใช้ เทคนิคพิเศษ คือเทคนิค จัตุรัสหญ้าพิเศษ
That is, unless you make a square out of straw around your seeds,
พูดง่ายๆคือใช้ฟางข้าวสำลี ฟางข้าวสาลี ลำ ตั้ง
protect them from the wind.
สร้างเป็นเกราะป้องกัน ทรายสำหรับพืชเอาไว้และป้อง
Put a bunch of squares together and, well,
กันรอบทิศที่เรียกว่าจัตุรัสหญ้า
here, let me show.
อ๋อ ก็คือขุดหญ้าล้อมรอบเอา ไว้นะครับ
Then you just gotta plant a seed in the middle,
เสร็จแล้วเราก็หว่านเมล็ดพืช ไว้ด้านในรดน้ำใส่ปุ๋ยเป็น
water it daily,
ประจำที่เหลือแค่อดทนรอ
maybe add once your crop is fully grown, you can harvest it.
หลังจากพืชผลสุกแล้วอย่าลืมเก็บเกี่ยวทันทีล่ะ
Oh,
เพราะว่าหลังจากปลูกพืชบนดินหลายครั้ง
if you plant often in the same place,
แล้วเนี่ย ดินจะดูดซับสาร อาหารจากจัตุรัสหญ้าทำให้แข็งแรงและเหมาะกับการปลูกพืชมาก
your soil will retain some nutrients.
ขึ้น
That's about it. Now here's some other stuff to get.
โอเค ได้ข้าวสาลีข้าวส่งข้าวสายข้าวอะไรมาจัดไป มีขายด้วยเหรอ Coffee Tree ปุ๋ยโอ้ว้าวหลายอย่างน่าสนใจจัง โอเคเดี๋ยวไว้มาปลูกพืชนะครับ ไม่ค่อยถนัดปลูกพืชเท่าไหร่ในช่วงนี้หลังจากที่ไม่ได้เป็นชาวสวนมานาน เดี๋ยวนี้เป็นทาสเออ ตกเป็นทาส ว่าแต่ ไหนๆแล้วก็มีตังค์แล้วเราแวะไปหา ไปหาคนนี้ได้ไหม แวะไปหาไอ สมาคมอะ แสงนำทางปะหรือว่าอันนี้วะกองทหารชาวบ้าน ไม่รู้ไปไหนวะเอาเป็นว่าเรากด แบนวันนี้ก่อนนั่น มารับหน่อยครับไปเลย มัน กระทิงดิฟ สมาคมอันนี้คือโบสถ์นะครับเราไม่ได้จะมาโบสถ์ เราจะมาส่ง quest ก่อนแล้วก็เดี๋ยวแวะไปกองทหารกันเห็นบอกว่าเราส่งอันนี้ได้ต้องเป็นของดีแน่ๆมิเกลครับส่งของครับ
Hi. Take care.
เรียบร้อยเตรียมการเร็วมาก
Hi.
ได้รับคำชมขอบคุณครับ
Goodbye.
มาดีเสี่ยวเฮ้ย เหมียวเอาอาหารไหม
Yo, Grace,
เกรซ คุณมาเล่นแถววิซิต้านี่ทำไมน่ะ
Just going for a walk.
ท่านเดินเล่นอยู่หน้า เจฟทำไมเดิน
Don't tell me that's against the
เดินเล่นไม่ได้เหรอ
No. Uh,
ก็แค่ไม่ไปแถว ที่อันตรายก็พอ
only walking that's against the law is jaywalking.
ถ้าอธิบายให้คุณฟังอีกรอบก็เข้าไปไม่ ได้เนี่ยประชาชนอย่างพวกคุณไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไป
But, uh, hey, point is,
อันตรายมากเลยนะ
don't even think
I know that's meant to be rhetorical, but probably my dissertation.
งั้นเมื่อไหร่จะฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมอีกล่ะฮะฉันต้องการสูตร
When is the breach going to be re-
โบราณของแท้เพื่อช่วยงานวิจัยนะ
It'll open when it's open.
ฟื้นฟูได้ตอนไหนก็ตอน
Which is to say, when it's been reclassified as an abandoned ruins.
นั้นนั่นแหละรอก่อนหน้า กลัวว่าคุณแอบเข้าไปเดินหลายรอบแล้วเนี่ย
And don't even think about trying to sneak in there.
คนนักเพื่อศึกษาแต่ก็ไม่ควรมองข้ามนะ
What's the basis for all these wild accusations? I walk down this way all the time.
หัวหน้าเจ สคุณไม่โอเคกับการเดินเล่นที่ของฉันใช่ไหม
This imagined notion of me even thinking of sneaking into the breach is just...
ฉันเดินผ่านที่นี่บ่อย มากการกล่าวหาว่า เข้าโดยไม่อนุญาต เป็นการใส่ความกันชัดๆเลยนะ
I also have to notice that the breach has been this way for quite some time.
ตอนแรกวิซิต้าเปิดให้คน เข้าไปแต่ตอนนี้มีผู้เชี่ยวชาญนะถึงเข้าไปได้
Normally, I would have expected you core type to have this handled already.
อีกอย่างมันไม่ได้เป็นแบบ นี้มาแค่วัน สองวันนะ มันเป็นมานานมากแล้วแหละ
Hey, come on. Give us a break.
คุณจะร้องเรียนพวกเราก็เห รอพวกเรายุ่งจนหัว
We've been up to our eyeballs in Gigas.
หมุนไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวริ ซาร์ดแมนเดี๋ยวก็โลแกนทำไมไม่มีใครเข้าใจพวกเราบ้างเลยนะ
Plus there's Logan.
Aw, poor Justin.
Yeah,
ยาว
maybe I could just head back. Look, Grace, I'm not kidding around.
ก็คือห่วงเรื่องความปลอดภัยของ
I...
Hmm, right, right.
เกรซนั่นแหละครับ ผม ฉันจะจัดการมัน เองดีกว่าเออ
Oh, uh, well, I gotta keep patrolling. But I'm gonna have my eye on you.
โอเคงั้นฉันพูดเลยแล้วกัน จัดการเองเลยแล้วกันฉันไปลาดตระเวน
Maybe just
ต่อแล้ว
adjust your stroll path to be a little less.
แล้วก็เกรซอย่าไปอวดฉลาดต่อละบ๊ายบายเฮ้ย
Well, you heard the man.
คุณที่แล้วนี่เจ๊ คุณที่แล้วนี่แตกหั
Looks like I don't need to sneak into the breach if I can recruit your help.
วหน้าเจ๊อยากให้พวกเราเดินความเห็นตรงกันนะฉันแค่ ต้องการของบางอย่างในบิซิต้าถ้า
The things I need are relatively simple,
เกิดเจอมาแล้วฉันแค่ออกมาแค่นั้นเอง
but I think I'd feel better if...
แล้วได้ดีช่วยครับต้องการอะไร
Great. A bit of context.
ยอดเยี่ยม ฉันเป็นนักศึกษา
I'm an archaeology student in Akara, saving up to finish my degree.
โบราณคดีในแอต รากำลังเก็บเงินออมสำหรับการศึกษาปริญญาเมื่อฉันมีเวลาฉันพยายาม
When I have time, I try to do...
ทำภาคสนาม
You've been to the breach, right?
อ่ะฮะ
Did you manage to pick up on what that place used to be?
ที่นั่นมันเป็น อะไรข้างใน
You know, back in the old world.
อืมมหาลัยอาคารสำนักงานโรงงานจักโคกอาคารสำนักงานแล้วกัน
Ah, yes. That soul-crushing monotony that sucks your life energy to the point where you can't break out of doing exactly the same thing every single...
ใช่แล้วในนั้นคือมีบริษัทหลายบริษัทอยู่ทั้งหมดเป็นเครื่องจักรที่กดดันพนักงาน เอาไว้พนักงานในนั้นมีทำงานจืดทั้ง ไปทั้งมาเพื่อเงินเดือนประกันชีวิตน่าเบื่อ สุดเลย
When it was open.
อ่าโอเคแล้วไงต่อ
One of my main... So next time you're in the breach, just be on the lookout for old world music-related media.
ถ้าคุณเข้าไปแล้วช่วยหาเครื่อง ดนตรีมาให้ฉันหน่อยเช่นซีดีโปสเตอร์อัลบั้มอะไรพวกเนี้ย
Anything that seems vaguely relevant.
แล้วก็อยากได้ชิปด้วย
If
Thanks again for agreeing to.
ก็คือจะเอาชิปเรียบง่ายแค้นก่อกิจการฟ้าสว่างวงจรเรียบง่ายประทินพลังอะไรวะนะแต่ละอย่างก็คือให้เข้าบิซิต้าอีกแล้วไม่ถามสุภาพสักคำว่าเข้าแล้วเหนื่อยไหมมาครับแวะกองหาชาวบ้านกันผมอยากรู้ว่ามันสามารถ request อะไรให้เขาไปเก็บให้เราได้บ้างถ้าเด็กไปถือกระบองอยู่แห่งหนึ่งเอ้ยถือปืนพกอยู่หนึ่งกระบอกถูกล้อมด้วยปีศาจทั้งซ้ายและขวาผู้มันแข็งแกร่งมากอ่าไปเรื่อยไปเรื่อยก็คือโม้ให้เด็กฟังและเด็กก็ฟังวู้ชุดสวยนี่เหรอสนามโบราณอันตรายเกินไปไหมทะเลทรายป่าห่างไกลเกินไปหรือเปล่าในตอนนี้ภายใต้ภายในกองรักษาการสามารถว่าจ้างได้ยิ่งว่าจ้างมากเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายยิ่งสูงขึ้นและของที่ได้ก็มากขึ้นเช่นกันอือฮึก็ส่งไปลงสร้างบิซิต้าก็ได้ทางนั้นระยะจำนวนครั้งห้าครั้งระยะ ห้าพันแปดร้อย ได้รับซีสามสิบแผ่นแน่นอนแล้วก็ตราฝึกฝนอะไรคือระยะอ่ะ อะไรคือระยะวะ ลองครั้งหนึ่งแล้วกัน โอเค ว่าจ้างแล้ว จะมารอรับของนะครับ ไม่รู้ไม่รู้มันทำงานยังไงไอ้คำว่าระยะไม่เข้าใจวะ ในเมื่อไม่เข้าใจต้องลองสักครั้งหนึ่งโน่มให้มันรู้ถึงความไม่เข้าใจนี้ มา เดี๋ยวเราแวะไปลงบิซิต้ากันนะครับ แค้นก่อนคิดการฟ้าสว่างอะไรวะเนี่ย โก โอ้โห ไม่พร้อมลงอ่ะ ผมอยากอัปเกรดอุปกรณ์ผมก่อนอ่ะ แล้วเราต้องทำไงต่อได้บ้างวะ เลยเมื่อเรา พื้นที่กิจกรรมไฮยีน่า จุดตักทราย มดแดงโถน้ำผึ้ง ไก่ มดแดงโถน้ำผึ้ง รีไซเคิล แล้วถ้าเกิดจะอัปเกรดของต้องทำยังไงวะ บ้านมีอัน โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกันครับ ขั้นแรก ใจผมอะผมอยากได้อย่างอื่น อยากได้เหล็กอยากได้อะไร แต่ประเด็นคือยังหาไม่ได้ตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับไปบ้านแล้วเตรียมของสำหรับพรุ่งนี้ก่อนดีกว่า ถ้างั้น ยังไม่อยากลงเหมืองตอนนี้ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ลงเหมืองมัน เวลมันต่ำเกินไปอ่ะ มันไม่พร้อมจะบวกเลยอ่ะ เศร้า ไปบวกทั้งทีก็ต้องแบบของพร้อมกว่านี้ป่ะ แท่งเหล็กหล่อมันขาดนะครับ เนี่ยอุปกรณ์อ่ะ จริงๆก็ทำไม่ได้นี่หว่า โห เราขาดแค่ไม่กี่อย่างเองก็ได้ของใหม่แล้ว ทำอะไรต่อดีนะ มีอะไรยังไม่เคยทำไหม ประตูความชื้น โต๊ะทำงานกลาง อืม ไม่ ไม่เคยทำหมดแล้วพวกนี้ รถเครนยกก็เคยทำแล้ว ของอันนี้คือโต๊ะช่างตัดเสื้อ โต๊ะช่างตัดเสื้อ แว่นตากันลม รองเท้าบูทสัตว์ผู้เชี่ยวชาญ วัตถุดิบย้อมสี กู้ภัยเหมืองแร่ เอ้ย อันนี้หนังฟอก ผ้าขนสัตว์ได้ลินิน มันก็มีหลายอย่างน่าสนใจนะ ถ้าทำได้นะ ถ้างั้นวันนี้เราไปลงเหมืองกันดีกว่านะครับ การที่เราไม่รู้จะทำอะไรการลงเหมืองน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด หรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ หาแร่เก็บไว้ก็ไม่เสียหายปะวะ จริงๆมันควรเปิดได้แล้วเว้ยทางเนี้ย เนี่ยมันควรไปต่อได้แหละ มันเปิดมันไม่เปิดไง หรือล่าสัตว์ดีวะ ถ้าล่าสัตว์ก็ได้หนังนะ ได้หนังก็ได้เนื้อด้วย เอาไว้กิน โอเค เฮ้ยจริงๆแล้วเราต้องกลับไปปลูกพืชไม่ใช่เหรอวะ โอเคไม่เป็นไรปาดคอไปก่อน เฮ้ยผมอยากตีไฮยีน่าแล้วว่ะผมอยากรู้มันเก่งแค่ไหนวะไฮยีน่า เออไหนๆก็โผล่ทางนี้แล้วครับผมไปตีไฮยีน่าแบบผมอยากรู้อ่ะ แล้วก็ระหว่างทางละไก่ละอะไรด้วยนะผม โอ้ย โคตรแสบเลยตีแล้วกระเด็น มาครับไปลองดูไฮยีน่ากัน ไฮยีน่าเวลยี่สิบไว้ผมว่าไหว จริงผมว่าเราไหว เลเวลไม่ใช่คำตอบแล้วตอนเนี้ยอยู่ที่ความกล้าแล้วล่ะ มาดิครับ เองใช่ไหมไฮยีน่า เวลยี่สิบแปด ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว เวลมันห่างกันเกินไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เวลห่างเกินไม่ได้ ไม่ได้เวลห่างเกิน แปลว่าความต่างเลเวลยังมีผลอยู่อืมความต่างนี่มันแตกต่างเกินไปไม่ได้ แล้วเหลืออะไรให้ทำวะทางนั้นอะ ขุดแร่หาของประจำวัน หาแร่กลับไปใช้ของโอ้โหกิจกรรมไม่ไหวปะวะ มันควรไปกิจกรรมใหม่ได้แล้วเว้ยมันต้องแบบ บุบปับไปกว่านี้แล้วจริงๆแล้วผมว่าดีไม่ดีข้ามวันแม่งหลายๆอย่างเปลี่ยนจริงปะเออ แล้วเราต้องรีบใช้พลังงานวันนี้ให้หมดแล้วเราก็ไปนอนกัน นะครับไปะ ถือว่าลงเหมืองเพิ่มเวลแล้วกัน เออแล้วก็เราขาดพวกการุนด้วยนี่หว่างั้นเราไม่ลงเหมืองวันนี้ เราอยู่รอบเหมือง โอเคปะเออตกลงตามนี้เอาไปแห้ง หาบล็อกหินอ่อนหาอะไรด้วยครับผม อยากได้การุนด้วยไม่ใช่เลยหรอก ชิ้นส่วนหิน อันนี้ไม้ ชิ้นส่วนไม้ชั้นสูง ไปกิจกรรมวันนี้คือการหาหินรอบเมืองนะครับ กิจกรรมไม่ยากเลยเพียงแค่คุณเดินหาหินรอบเมือง โอ้มันเปลือง stamina ไหมเนี่ย จริงๆก็อยากปาดคอมันทิ้งเลยนะไอ้พวกพวกนี้เนี่ย แต่ประเด็นคือ ขี้เกียจ แล้วมีอันทำตรงนี้นะ ดึกดื่นดื่นอันตรายไหมเนี่ย มันเข้ามาหาของมาเราอะ ได้บล็อกหินอ่อนครับสวย ตรงไหนอีกตรงนี้อีก อันนี้ปัดคอได้เลยนะ เอาซะหน่อย ของเต็มอีกแล้วเหรอวะ เต็มเลยเบอร์นั้นวะ อัพแม่งเลยสองโอ้โหร้อยหนึ่งโคตรแพง ของไม่พอด้วย เดี๋ยวนะ หนอนเททรายโยนทิ้งดิ เปลือกไคติน ช่างมัน เราเอาหินแข็งก่อน เดี๋ยวเราอย่างอื่นค่อยว่ากันนะผม ที่เรามาหาคือมาหินแข็ง แล้วอย่าให้เราเสียเป้าหมายเรา หินแข็งตึม จริงๆเศษยางก็ต้องเอาไปนะ สำคัญพอๆหินแข็งเลย นะ ของเต็ม ค่อยกลับมาได้ไหม เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อน เสียดาย โอเค เป็นหลักประกันว่าเราจะเก็บมา เราเห็นยางทั้งสามเส้น ไม่กลับมาเสียดายของตายเลย part นี้อาจจะยังไม่อัพไม่อัปเกรดอะไรเยอะแยะนะผม เดี๋ยว part หน้าเราน่าจะเนินเรื่องใหม่น่าจะมานะครับ part นี้น่าจะแบบเหมือนวันพักอะเกมมันน่าจะแบบมีเวลาให้เราพักบ้างครับ ไม่งั้นคงแบบกลัวเราตาย พวกบ้าคลั่ง จัดทั้งหมดครับ กล่องไหนว่างบ้างวะ อันไหนที่ไม่จำเป็นอ่ะเก็บดิ เนี่ยไม่จำเป็นเนี่ย เนี่ยไม่จำเป็นเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค ไป เหมือนเดิม ไม่อยากซื้อช่องเก็บของเยอะกว่านี้แล้วฮะ แค่นี้ก็เปลืองแล้ว ผมว่าหลายๆคนคงไม่น่าจะซื้อเยอะแบบผมด้วยซ้ำใช้เงินไม่ค่อยรู้เรื่อง มาแล้ว ไหนมีอะไรให้เก็บ หินกว้าง วันนี้คือมาเพื่อเก็บเศษยางโดยเฉพาะ เศษยางมันหายากนี่หว่า ใครเจอต้องเก็บฮะ เป็นเรื่องสำคัญมาก โอเค จริงๆซาบิน่าเรายังเหลือนะ มันจริงๆแล้วผมมาควรไปนี่เว้ย ควรไปกินอาหารต่อแล้วค่อยกลับมา แต่ว่าพักเถอะ มันพักบ้างเถอะ เฮ้ย ตัวนี้อยากฟัน จิ้งเหลน จอมกระโดด เอ้ย จิ้งจกตัวดิ มาดี หนังหยาบขนเส้นเล็ก เนี่ยมาได้ขนเส้นเล็ก เอ้ย เอาอีกตัว ต้องเกิดเติม <laughs> กดเติมพลังก็สู้กับมันเนี่ย เฮ้ย แล้วมันหลายตัวด้วย เอา เอา มันได้เศษหนังอะไรไม่รู้ น่าจะสำคัญ เอาให้แต่ไม่น่าเกลี้ยงไปเลย อีกทีนึงหมับก็ให้ ใช้ฟรีใช้ฟรีเห็นไหมเลยฮะ มา นอนดีกว่าทุกคนกิจกรรมของเราหมดแล้ววันนี้นะครับ ที่เหลือเป็นกิจกรรมสำหรับ ในภายภาคหน้าแล้วค่าความสัมพันธ์ทั้งเมืองบวกสิบนะผมเนื่องจากการลงทุนนะผมจบสิ้นแล้วนะครับ เออเอ้ยไม่ใช่การลงทุนจบแล้วนะครับ โอเคถ้าไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะผมเจอกันหน้านะผมบ๊ายบายครับ ถ้าชอบลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์วัน เพื่อพัฒนาหน้าผมบ๊ายบายหน้าบ๊ายบายครับ